สนุนโดยทาโร่รถจักรยานยนต์ฮ o นดาสกูปปีโยเกิร์ตดัชชี่สูตรใหม่ลิปตันไอซทีวันนี้เจอกับพิธีกรคู่หูคู่หาเป๊กกับเลโอวันนี้หาแน่นอนแน่นอนเพราะว่าบนสเตจแห่งนี้วันนี้จะได้พบกับศิลปินของเราไอซรันยูเจอกันได้ที่แ <c oughs> บครูมแบ์แรด เลโอนะครับรับรองว่าฮากันอีกแล้วนะฮะเป๊กกับเลโอนะครับวันนี้แน่นอนนะครับสวัสดีทั้งทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศนะฮะทุกคนที่ดูแบงก์รูมอยู่ทั่วโลกเลยนะครับ วันนี้เจอเบ็เลโอนะฮะในแบงรุงตัแต่5โมงถึง1นึ่ทุ่มตรงและแน่นอนกับวันสแห่งชาติก็เจอบรรยากาศมิทแอนกรีแบบนี้นะฮะแบบใกล้ชิดนะฮะเราแท้จะไม่รู้เลยนะฮะว่าแขกรับเชิของเราเป็นใครเรารู้อย่างเดียวว่ามีลูกท่านเจ้าคุณนะฮะอยู่ในบ้านแบงลุงเราด้วยนะน่านก่อนวันนี้นะฮะศิลปินที่มามิทแอนกรีกับเรานั่นก็คือ ไอ้สารัโยโอ้โหเสียงดังฟังชัดนะฮะแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยพี่ไอ้เนี่ยเอาเพลงมาฝากกันเพียบเลยใช่ครับคือเมื่อกี้เลโอบอกว่าอีกไม่กี่อึดใจเนี่ยไม่กี่อึดใจะได้เจอพี่ไอ้ตรงนี้แล้วไหน่ะผมก็นึกว่าพี่ไอ้จะโผล่ขึ้นมาร้องเพลงแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนต้องให้วอร์มเสียงก่อนให้แฟนได้วอร์มก่อนดีกว่าแน่นอนนะว่าวันนี้เนี่ยเจอทั้งนะพี่ก่อนที่หล่อที่สุดนะในแบงค์รูมนะพี่แบงค์แล้วก็เลโอแล้วก็ยังมีศิลปินที่หน้าตาดีสุดในเจมส์แ กับผมก็ถือว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าเฟรนลี่นะฮะเป็นกันเองกับน้องๆบ้างนะครับวันนี้นะฮะเขาก็จะมาพูดคุยกับเราด้วยแม้ตัวเขาจะยังไม่อยู่นี้แต่เขาส่งเสียงมาก่อนแล้วได้เลยครับพี่ไอซ์ครับเสียงอยู่ไหนครับ Namaste n a m a s น e n a m a ครับพี่ไอซ์นั่นทักภาษาเนปาเลยเหรอครับเนปาลิเนปาลิผมไม่เคยไปเนปาลกูรุนโมนิ่งกูรุนโมนิ่งนี่คือภาษาเนปาลจริงเหรอฮะเนปาลิเออนี่คือเสียงพี่ไอซ์จริงนะฮะวันนี้พี่ไอซ์มาทำไมครับเนี่ย มาร้องเพลงสิครับออาแก่แล้วขึ้นพาพี่ไอ้ดุมบึ้งๆเหมือนโกรธอะไรหรือไม่ตอนแรกตอนแรกกะจะมาร้องเพลงแต่พอมาเจอรุ่นน้องน้องเป็กเปรมนัสเห็นใส่แว่นขนาดนี้จะมาช่วยน้องขายลอตเตอรี่ไม่ใช่ผมเขินถ้าผมถอดแว่นนะฮะผมจะเหมือน ผมจะเหมือนกระองเพชรไร้หนาผมมันจะเป็นแท่งๆกับทรงผมตรงใหม่นี้มันเหมือนเกลาาตินแล้วก็เหมือนพวกไวรุ่นจีนเพวกแว้นๆนิดหนึ่งแต่ก่อนเดี๋ยวก่อนนะดูข้างหน้าหลอดเหล่านะช่วยหัดข้างหลังหน่อยได้ไหมผมขอปัจจัยนี่เาไม่ใช่ไม่มาแล้วทำไม่ได้นะครับเขไม่ได้นะฮะมันเป็นความฝันวัยเยาว์เข้าใจป่ะว่าใจเราก็อยากจะแบบไว้หางเต่าตอนเด็กๆบ้างเออก็เลยแบบเออเอามาทำตอนนี้แล้วกันแต่ว่า แม่จะไม่มีเสียงตอบรับกพอดีเดี๋ยวผมไปตัดออกก็ได้ <g ülme> ใช่แล้ว <c oughs> จบเรื่องพี่เป๊กไปแน่นอนว่าวันนี้นะฮะอีกสักอึดใจนะฮะตอนนี้มาต่อเสียงให้พี่ไอเนี่ยไปเตรียมตัวก่อนแล้วอีกครู่เนี่ยมาร้องเพลงกันบนเวทีตรงนี้ก็เบรกหน้านะเจอะพี่ไอแน่นอน <c oughs> นะฮะกับการมิดแอด์กรี์นะฮะแบบใกล้ชิดนะฮะในแบง์รูมแห่งนี้นะครับผมและแน่นอน,นะะ <c oughs> วันนี้นะก็ต้องให้ชาวแบง์รูมได้มาติดต่อทักทายเราหน่อยละกันนะครับทุกช่องทางเลยนะครับก็ส่ง S m s วมาก็ได้ ครับผม <c oughs> ทีมนะฮะเ <c oughs> อ่เอ s m อ <c oughs> ของเรานะฮะ <c oughs> ประเด็นของเราเลยดีกว่านะฮะวันนี้ เป็นวันมาครับบูชาใช่ไหมค,ครับใช่ครับหลายหลายคนเนี่ยหลังจากดูแบงรูมเสร็จเนี่ยก็จะไปเวียนเทียนกับครอบครัวหรือว่ากับคนรักหรืออะไรตามต่างๆก็ตามน,นะฮะครับผมเราอยากจะถามหน่อยว่าสมมติว่าเพื่อนๆชาวแบงรูมเนี่ยจะไปเวียนเทียนอยากจะชวนศิลปินคนไหนไปเวียนเทียนเพราะอะไรอขอเหตุผลด,ด้วยก็บอกมาได้เลยนะฮะอย่างเช่น <laughs> ชวนเป็กเปรมนัทไปเวียนเทียนใช่ครับเผื่อซิงเกลิลหน้าจะมียอดดาวน์โหลดเพิ่มบ้างได้ ก็เผื่อชวนศิลปิน B.O.Y ก็ได้นะครับทำไมเผื่อจะได้มีความฝันได้กลับมาอีกครั้งคจะได้เป็นจริงนะอย่าพักการกันเองดีกว่าเอาเป็นว่าอยากจะชวนศิลปินคนไหนไปเวียนเทียนนะให้แบบว่าได้บุญกันก็ได้ส่งมาถ้า B.R เว้นวักตันด้วยข้อความส่งมาที่4242849นะครับแล้วก็รอรับของรางวัลของเราไปเลยใช่แล้วครับซึ่งของรางวัลของเราวันนี้นะครับเป็นนี่เลยนะฮะโคมไฟที่น่ารักนะฮะกิ๊บเก๋นะฮะอยู่ตรงนี้นั่นเองเป็นโคมไฟลูกโคมไฟอ่ะ หรือว่าโคมไปรูปโคมไฟเอาก็ถูงแล้วหรือใคร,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 ราจะได้โคมไฟรูปอ่านนังอยู่นี่เป็นไงไป,ไปาปสว่างนะเออเนถึงจะไม่สว่างในห้องแต่ว่าสว่างในใจนะจ เป็นเด็กหัวใสนะมีไฟปิป้งขน,นาด <c oughs> นี้ก็ส่งมาละกันหรือชวนพี่ไอซ์ันดูไปเวียนเทียนก็ได้ใช่แล้วนะรหรือว่าจะถามคำถามอะไรก็ได้นะเข้าไปที่ f a c e b o o k c o m b a n g c h a n n e l t v นะฮะไปโพสต์คำถามเกี่ยวกับพี่ไอซ์ันดูไวก็ได้โอเคอยากจะรู้อะไรอยากจะรู้ความเคลื่อนไหวน,นะฮะโพสต์กันเข้ามาละกันเบรกหน้าจะพี่ไอแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้ไปดูมิวสิกวิดีโอกันก่อนดีกว่านะฮะเพลงนี้เป็นเพลงใหม่ล่าสุดจากพันนะครับเป็นเพลงจังหวะที่คุณสามารถโยกได้นะครับแล้วก็คุณพุทธก็เคยมาเปิดดูมิวสิกวิดีโอที่นี่พร้้้้อออมมกกัััันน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 ใใแแแบบบบงงงคคค์รรรูไปลลลวววะะะะะช่่่่่เเพพพพีีีฮฮยยขาาาสุภ รุณาอย่ามาแต่เสียงเลยจากพันธุการเชิรครับ แบบชุบบสนับสนุนโดยทาโร่เส้นชุบน้ำจิ้มอร่อยแบบชุ่มๆไม่มีไขมันโอ้โหนี่คือเสียงแฟนคลับของนี่เสียงครับข้างมากเลยในช่วงนี้ถ้ามิสแอนกรีสนะครับโอ้ทาโร่โนแฟตตอนมิสแอนกรีสแบบชุบๆนะฮะวันนี้วันศุกร์แล้วเราได้มามิสแอนกรีสอีกแล้วน้องๆได้มากลาชิชีกับศิลปินนะครับรวมถึงได้อิมฟรีกันด้วยนะฮะ อิ่มแบบไม่อ้วนด้วยนะครับใช่แล้วครับนายมี2รสชาติไหนชูเซนี่นะฮะก็มีครับเส้นชูน้ำจิ้มนะฮะรสน้ำจิ้มไก่นะฮะแล้วก็น้ำจิ้มเผ็ดเกาหลีซองสีแดงนั่นเองครับใช่แล้วครับซึ่งตอนนี้นะฮะแฟนของเราเนี่ยก็คิดว่านี่จะพร้อมแล้วล่ะนะฮะฟังจากเสียงเมื่อสักครู่นะฮะแล้วก็ศิลปินของเรานะก็พร้อมอยู่ตรงนี้แล้วนะดังนั้นตอนนี้นะฮะขอเสียงดังๆให้กับพี่ไอซ์รันยู ช่วยปลดมวยตามได้ครับทุกคนเร็วม,มา,า,าวันนี้หนูนาไม่มานะครับแต่ว่าเราต้องการที่จะฟิชชิ่งกับน้องๆทุกคนคคคเป็นน้องๆหนูบ้านของเราค,รรคนในชอบไปเมาที่เรา,า,าเล่าไปเชื่อนะเออเลิกไปเชื่อกับคําเขาหูเบาไปแต่เยี่ยมมากเชื่อกันเถอ,อ,อ,อ เซอรไมลองให้รู้ฮ้ยลอะคุณฉันลองถอะคุณฉันลองลองรักเธอลองเถอะคุณฉันลองเถอคุณฉันลองลองรักถ้าเธอม่นอนก็ไม่รู้หนูบนหนานมีพลังหน่อยออ เขามาลองคบดูพี่ไม่ใช่คนเจ้าชู้ You h o b แใจ่อยากะรองรไแต่มกล้าดูไม่เลิฟชวพี่ไม่มัวกับความรักเขามาลองให้รู้ Hey เ a p p y h a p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  ลองจะคุณจะลองจะคุณฉันลองลรักดูเ a p p y h a p y h a p p a p p a ช่วยเตนแล้ว รีีีีีเราถึงคุณฉันลองถึงคุณฉันลองลองรักดูอบปดูาเธอม่ลองก็ไม่รู้ท่อนนี้แหละท่อนแรปอลังการหลายๆคนบอกว่าโอ้โหเป็นท่อนแรปที่เรารู้สึกว่ามันสร้างสรรค์เลยเกินสามารถเอาคำเข้ามาแทรกขนาดนี้ได้ยังไงเฮ้เฮดูเธอสวีทมากๆเห็นชาจะยากถ้าอยากจะชวนมายก ไม่ลองได้อะลองกันย่ำยหนึ่งช้อนเดงดังเป็นหนูนาพี่ไอ้ไหนเร่วักคามราก เขามาลองให้รู้ Hey y a p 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 y Yappy You ลองถ้าคุณจะลองถ้าคุณจะลองลองรักดู y a p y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  Yappy You ฉันจะได้รู้ Yappy e a h p y e a h p y Yappy Yappy e a p p y You ลองถ้าคุ e จะลองถ้าคุณจะลองลองรักดู y a p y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  You ถ้าเธอไม่ลองคงไม่รู พี่แอสันวินยูนะฮะกลับมาที่แบง์รูมอีกแล้วนะวันนี้ได้มามิดอังกฤษกับมึงน้องด้วยแม้วหนูนาจะไม่อยู่ก็มีหนูหินหนูบ้านมาช่วยร้องกันเลยนะมีหนูหินมี อันนี้หนูอะไรดีอันนี้หนู pacing, หนูพิงหนูพิงหนูพิงนูติดจันนะก็พอดีว่าหนูนาเนี่ยอาจจะแบบว่าไปซ้อมเต้นมาแับตอนนี้มามยาไปที่กวยใตเพราะสบัยแรงเกินไปไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเอาจริงหนูนาไปไหนครับพี่ไอซ์ตอนน้องหนูนาตอนนี้ติดภารกิจเยอะมากเลยครับเพราะว่าก็มีทั้งละครใช่ไหมครับมีทั้งหนังมีทั้งมีทั้งอะไรหลายอย่างเรียกว่าเป็นคนมีอนาคตนะครับเออนาคตดีใดยเพามีงานฮอตเหมือนกันแหละพี่มีทุกอย่างแพี่ไม่มีอนาคตนีที่ มันจะไม่มีก็ถือว่าเป็นแบบสร้างให้หนูนานะเพลงนี้นะก็ฮอตเลยฮะเป็นมาเต้นด้วยการพิชเชลิงกันด้วยนะกับเพลงไม่ลองไม่รู้นั่นเองนะครับแน่นอนก็เดี๋ยวเราได้มาคุยถึงผลงานของพี่ไอซ์นะฮะแล้วก็การทำอัลบั้มนี้แน่นอนนะครับแต่ว่าตอนนี้มาอยู่ในช่วงนะฮะทาร์โร้โนแฟสตอนมีสแองกฤษแบบชุบๆนะฮะเราก็ให้พี่ไอซ์เนี่ยมาร่วมสนุกกับน้องๆดีกว่ามามแอังกฤษแบบนี้มีเกมให้เล่นกันใช่แล้วครับซึ่งทุกครั้งเนี่ยกติกาของเราเราก็จะคิดเองเราจะคิดให้แต่วันนี้พี่ไออออซ์์ทท่่่่่่่นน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 นยยยููเเเเเเีีีีปปป็็็คคคฟฟรรดลลลแ้้วง เป็นคนที่ครีเอทเราเลยให้พี่ไอคิดเกมเองนะครับพี่นอกจากจะบอกน้องๆว่าคือเฟนลี่กับสมองดีอะมันคนละเรื่องนะครับ เราแค่คิดเองแค่คิดเองละกันใช่แล้วเออคิดเกมเองแล้วก็อีกอย่างเราก็มอบกิฟต์เซตนะฮะจากทาโร่ไปให้น้องๆด้วยใช่เดี๋ยวก่อนนอกจากกิฟต์เซตนะฮะวันนี้มีของรางวัลพิเศษด้วยอะไรฮะนี่เดี๋ยวผมมาเอาเอามาให้ดูนะฮะเฮ้ยครับผมนี่ก็มีไรเชิงชาติไม่ใช่ไม่ใช่นะครับแม่จะทำอะไรขนาดนี้เออนี่มันฟาสเตอร์ไม่ใช่ไม่่ใชโบสเตอร์โอ้โหอ่า เห็นไหมนี่คือไม่ธรรมดานะเนี่พี่แป๊กไปกัดเขาทำไมอ้าวคนไม่ใช่น้องหมานี่ถ้าเป็นโปสเตอร์ศิลปินคนอื่นท่านอาจจะได้แค่ลายเซ็นครับแต่ว่าโปสเตอร์ศิลปินอย่างผมนี่ผมลงยันค้าขายด้ด้วยเออหาไม่ได้พร้อมลายเซ็นกับพี่ไอ้ด้วยนะปกติจะได้โปสเตอร์อย่างเดียวนะถ้าน้องๆเนี่ยไปดึงตามร้านค้าแต่นี่เราไปดึงร้านค้าแล้วให้พี่ไอมาเซ็นด้วยอ่เยี่ยมดูไม่ลงทุนเลยอ่ะไม่เราสาหามานะแล้วดูเป็นโจรด้วย และแน่นอนไม่ได้มาพิจิกกับพี่ไอ้นะฮะตอนนี้พี่ไอจะเล่นเกมอะไรกับน้องๆในสตูดิโอดีครับโอ้โหจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่อยากให้น้องๆแบบใช้แรงเยอะหรือว่าเหนื่อยมากครับเป็นว่าเราแค่อยากให้น้องๆเต้นเบาๆคือเพลงไม่ลองไม่ดู้วยโอ้โหเปาเหรอครับเปปปีีียยยเเเดูมื่อกี้พี่ไอยังไม่กล้าเต็มที่อ่ะเพราะหนูน่าคิดภาพหนูน่าใน MV นะฮะ น้าเธอจริงจังใช่เธอจริงจไม่แปลกเลยที่มามจะย้าไปที่กวยไต่ใช่คเต็มที่ไงคือต้องยิ้มให้แข่งกับพี่ไายด้วยพี่ไอเนี่ยเป็นคนที่เก่งมากเยิ้มแล้วก็เต้นไปด้วยให้แบบได้อารมณ์มากเยี่ยมไปเลยก็สังเกตจมูกสิหายใจเขาจะเขาเรียกว่ายิ้มสู้ังพังก็เป็นจังหวะ